สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมต้า ซี เอช เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Supermarket Simulator นะครับ อี พี สาม นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันจาก อี พี สอง เลยนะครับ ผมก็ไปแอบเล่นมานิดนึงนะครับ ก็มีเงินเพิ่มมา หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็เพิ่มของในเชลฟ์อีกนิดนึงนะครับ ก็ เรียงของให้น่า น่าซื้อมากขึ้นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเรียงน้ำส้มหรือน้ำมันก่อน เปิดร้านยัง โอเคครับ เปิดร้านแล้ว เหลือแต่รอลูกค้าเข้ามานั่นเองนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราไปสำรวจแมปดีกว่าไหม เรายังไม่เคยได้สำรวจแมปเลยนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ <laughs> เกมนี้ผมว่าน่าจะเล่นได้ไม่กี่ part นะครับ เพราะเกมมัน ค่อนข้างน่าเบื่อนะ มันไม่มีอะไรให้ทำเลยครับ คอนเทนต์มันค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยว เป้าหมายของเราคือ อย่างที่บอกไปใน อี พี แรกนะครับ เลเวลสูงสุดในเกมนะ น่าจะได้นะครับ ต้องเล่นเยอะจริงๆอ่ะ อี พี นี้ก็อาจจะฟาร์มเงิน ก็ ซื้อตู้แช่ดีกว่านะครับ เป้าหมายของคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เนาะ ซื้อเยอะนะเนี่ย สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ โอเคครับ ง่ายดีเหมือนกัน โอ เค เงินครบสองร้อยเดี๋ยวเราสั่ง ไอ้นี่เลยไหม สั่งตู้แช่ ดีนะ อืม ตู้แช่ สองร้อยโอเคครับ อีกไม่นานนะ แป๊บเดียวเองนะครับ โห ลูกค้าเข้าตลอด โอเค ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เกมค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ อ่า เฮ้ย มีเช็ค อ๋อ มีเคาน์เตอร์ด้วย อ๋อ อุ๊ย เชิญครับ จ่ายเงินสดทอนห้าสิบโอเค เกมเขาดีนะ สั่งของแล้วก็มาเลยนะครับ มาลงโดยที่ไม่มีอะไรเลยนะ อุ๊ย ย้ายก่อน ปึ๊บ วางผิดด้าน <laughs> เดี๋ยวเช็คบิลให้คุณลูกค้าสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไป ตั้งตู้แช่ใหม่ดีกว่า ตู้แช่หรือตู้เย็น มันเรียกตู้แช่หรือตู้เย็น อ่า โอเค โอเคครับ เรียบร้อย หนึ่ง ซื้อมาไว้แล้วเราลงของอะไรอีก ของยังครบอยู่นะ มีน้ำตาลแล้วมีอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว คิดเงินให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ร้านเราสินค้าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดร้านให้ได้ มากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้จะหมด สั่งมาสองเลยดีกว่าไหม เออ อันนี้ อันนี้ สั่งแม่งทุกอย่างอะ <laughs> โอเคครับ เฮ้ย โอเค อู้ ซื้อเยอะมาก เป็นลูกค้าที่ซื้อเยอะ ของเยอะมากที่สุดในร้านผมแล้วมั้งเนี่ย สามสิบเอ็ด โห ซื้อไปทำอะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเปิดไฟไปก่อนนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ โอเค เท่านี้ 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 โอเค เดี๋ยวเราเรียงของสักครู่หนึ่งนะครับ วางพาสต้าเข้าไป อืม มาครับ วิซื้อเยอะนะเนี่ย โอเค บัตรเครดิตนี่ง่ายมากเลยนะ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บนะครับ โอเควาง น้ำตาลไว้ก่อน เป็นชูก้านะครับ ขายดีเลยตัวนี้ โอเคครับ โอเค มาแล้วครับอุ้ย ซื้อเยอะ ไปฝากคุณภรรยาที่บ้านเหรอครับ โอเค เรียบร้อยครับ นะ จ่ายเป็นเงินสดทอนสามสิบเรียบร้อย เออ แต่บัตรเครดิตนี่จะมีความง่ายมากกว่าเงินสดนะครับ มันทอนมันกด เงินแป๊บเดียวมันก็เสร็จเลยนะ แต่ถ้าเป็นเงินสดคือต้องมาทอนเงินอะไรอีก นะ ยี่สิบสามโอเค เออเงินสดปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยครับ อืม โอเค แต่จ่ายพอดีนี่ง่ายกว่าบัตรเครดิตนะ จ่ายแบบไม่ต้องทอนนะ โอเคครับ มันมีของใหม่ๆมาหรือยัง เราต้องซื้อใบอนุญาตการ ซื้อขายใช่ไหม มาซื้อตรงไหนเนี่ย น่าจะซื้อตรงนี้นะครับ สองร้อยเหรียญ อ่าฮะ แล้วเราต้องเลเวลสาม ผ่านเงื่อนไขพอดีเลยครับ เดี๋ยวเราเก็บเงินให้ครบสองร้อยเหรียญแล้วเรา มาซื้อใบอนุญาตการขายของเพิ่มดีกว่า เราจะได้มีสินค้าชิ้นใหม่ๆมาลงนะครับ เผื่อว่าลูกค้าต้องการของชิ้นไหนอะไรยังไง วันนี้เปิดร้านเร็วหน่อยนะครับ เริ่มแล้วเปิดเลยนะ อุ๊ย มีของหมด เดี๋ยวเรามาลงก่อนดีกว่าไหม สองอันเลย โอเคครับ ไม่นานหรอก แป๊บๆก็ได้นะครับ สองร้อย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวจริงๆ อือฮึ โอเคครับ เชิญครับ เดี๋ยวเราปรับราคาของ หกจุดห้าศูนย์ อันนี้ปกติ สี่จุดเจ็ด ก็ปกตินะ สามจุดสอง ขึ้นเดียวนะ สามจุดสาม แพงมาก พอดีว่าน้ำมันมันแพงนะครับ สินค้ามันก็เลยราคาขึ้นไปตามน้ำมันเนาะ ทอนสิบ โอเคครับ อืม โอ้ย มีอะไรต้องเอามาลงอีกไหมเนี่ย เชิญหยิบของเลยครับ สินค้าทางร้านเราอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เป็นร้าน Supermarket ที่เปิดใหม่ สิบสี่ โอเค ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เชิญครับ อ่า โอเค เฮ้ย อยู่ดีๆมีคนวัด อะไรกันครับเนี่ย เงินสด โอเค เรียบร้อยครับ ครับ สามอย่าง บัตรเครดิต โอเค ง่าย นะครับ จ่ายเป็นบัตรเครดิต อีกแค่หกเหรียญเราก็จะได้แล้วนะครับ ใบอนุญาต เดี๋ยวเราจะมีของใหม่ๆมาลงอีกเยอะเลยนะครับ ในอนาคต ในอนาคตนะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราย้ายเคาน์เตอร์ไปตรงนี้ดีกว่าไหม โอเค เพื่อความให้ร้านดูกว้างนะครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ดี โอเคครับ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเคครับ เรียบร้อย โอเค โอ้ ยี่สิบหกจุดหกศูนย์ เรียบร้อยครับ ซื้อใบอนุญาตเลยดีกว่า โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็จะมีของใหม่ๆมาลงที่ร้านเพิ่มนะครับ โอเคครับ สิบหกจุดสองศูนย์ โอเคครับ เชิญครับคุณผู้หญิง ไหนดูซิมีของอะไรใหม่ <laughs> น่าตื่นเต้น อุ๊ยสักครู่ครับ มาแล้ว บัตรเครดิต วู้ ของใหม่ ทำไมมันแพงจังวะ เอ่อ เน้นน้ำเปล่าแล้วกัน อ่าฮะ เหลือชา ชาดำนะครับ เหลือชาดำที่เรายังไม่ได้สั่ง ตอนนี้ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวเราสั่งมาก่อน ชาดำไว้ที่หลังนะครับ โอเค โอ้ อันนี้คือไข่ น่าจะต้องไว้ในตู้เย็น โอเค ใช่ด้วยนะครับ ไว้ในตู้เย็น เดี๋ยวเราปรับราคากันก่อน จุดสองแล้วกัน โอเคครับ ราคาไม่แพงเกินไปและไม่ถูกเกินไปครับ อ่า โอเค เฮ้ย สักครู่ครับมาแล้ว แลกตังค์ปะเนี่ย <laughs> มาแลกตังค์ปะครับ ห้าสิบ โอเคครับ โห ทอนตังค์กันอย่างนาน คุณนี่เป๊ะ ขอบคุณครับ จ่ายเป็นบัตรเครดิต เรียบร้อยครับ อืม เดี๋ยวจบวันนี้เราน่าจะปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ กับของที่หมดเชลฟ์พอดีเลยนะ ของหมดร้านพอดีเลยครับ อืม โอเค เฮ้ย เรียงของดีกว่า สั่งอันนี้ด้วย ชาดำนะครับ โอเคครับ อุ้ย เปิดไฟไว้ก่อน โอเค อุ้ย ทำไมอากาศมืดจังวะ สักครู่ครับคุณลูกค้า อืม เฮ้ย สองจุดหกแล้วกัน โอเค นะครับ เรียบร้อยครับ น่าจะเป็นลูกค้าชุดสุดท้ายแล้วนะครับ อือฮึ อู้ ซื้อเยอะ เอ่อ เรียบร้อยครับ หกจุดห้า โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ อุ้ย เยอะ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดโอเค นมสองกล่องนะครับ เงินสดเรียบร้อย โอเคครับ อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน part ที่สี่นะครับ น่าจะลงคลิปพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันอื่นๆนะครับ บ๊ายบาย